มาแล้วจ้า BISON S สี่ ที่คุณรอคอย นี้เลยหกฟุตหกท่อนเดียวนะคะ ขายดีมากๆนะคะ blank เป็น Super X Cross มาจนถึงปลายเลย ไกด์เป็น guide ซิกอย่างดีนะคะ ดีไซน์ Japan ซองก็ซองก็สไตล์ Japan นะคะ แต่ราคา Thailand Thailand นะคะ ดีไซน์สวยมากๆนะคะ ตัวนี้มาทั้งหมดสาม weight นะคะ ความยาวหกฟุตหก สองท่อนนะคะ มี weight หกสิบสอง แปดสิบเจ็ด แล้วก็สิบ ยี่สิบนะคะ ราคาเดียวกัน ด้ามจะเป็นทรง pin bowling นะคะ โคตรหล่อนะคะ โคตรหล่อนะคะ หล่อสุดในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะคะ resist เป็น resist แต่งนะคะ มีทั้ง bait แล้วก็ spinning นะคะ ชอบแบบไหนจัดแบบนั้นนะคะ ข้างล่างจะเป็นทรง pin bowling พลาสติกนะคะ สวยน้ำหนักเบานะคะ ส่วนข้างบนเขาจะมี อ่าตัว bait จะเป็นข้างล่างให้เป็นด้ามก๊อกนะคะ ส่วนข้างบนของ spinning ก็จะเป็นก๊อกนะคะ ก็หล่อนะคะ ก็หล่อมากๆนะคะ บอกเลยว่าเหลือน้อยแล้วนะคะ เหลือแค่อย่างละห้าคันเท่านั้นนะคะ มีสาม weight นะคะหกฟุตหกท่อนเดียว หกสิบสอง แปดสิบเจ็ด แล้วก็สิบ ยี่สิบนะคะ ราคาเดียวกันนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท โอนเงินก่อนส่งนะจ๊ะ รวมค่าส่งเพิ่มอีกสองร้อยบาทต่อครั้งนะคะ ไม่ว่าคุณจะสั่งกี่คันในครั้งเดียวนะคะ ขอว่าอย่าอย่าเกินสี่คันก็พอนะคะ เพราะว่าหนูใส่ท่อใหญ่สุดได้แค่สี่คันนะคะ รอบที่แล้วส่งไปลูกค้าก็จัดคนละสอง weight สอง weight แป๊บๆก็หมดแล้วนะคะ เหลือแค่นี้นะคะ ไกด์ใหญ่มากนะคะ เป็น guide ซิกนะคะ รองรับสาย เอ็น แล้วก็สาย พี อี ข้อดีของไกด์รุ่นนี้นะคะ คือวงไกด์แข็งแรงมากนะคะ พี่ แล้วก็ไกด์ค่อนข้างจะใหญ่นะคะ ใหญ่แบบทรง slim ไม่ได้ใหญ่เทอะทะเหมือนรุ่นเหมือนพวกคันถูกเนาะ ดีไซน์ถุงก็ Japan นะคะ ไกด์ bait เนี่ยหนูชอบเขามากนะคะ วงในใหญ่นะคะ ข้อดีก็คือเวลาเราตีสายออกไปเนี่ย มันจะทำให้ลูดสายเนี่ย มันจะไม่ไปถูกับสายเรามากนะคะทำให้ตีได้ไกลขึ้นนะคะ ลูกค้าที่ชื่นชอบ weight ไหนจัดได้นะคะ ถ้าเป็น weight กระสูบปลาช่อนแนะนำหกสิบสองนะคะ หรือถ้าแบบ เอ้ย ยังไม่แน่ใจนะ ขอกลางๆไว้ก่อน แนะนำแปดสิบเจ็ดก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดยังไม่มีคันเบ็ดเลย แนะนำ weight สิบ ยี่สิบ เอาไปก่อนนะคะ เป็น weight มาตรฐานที่หลายๆคนควรมีนะคะ หลายๆคนควรมีนะคะ บอกไว้เลย ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โห เด้ง เด้งแบบปึ้ง